ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าปึกน้ำตามันไหลมาบ่เซา ที่เสียเจ้า มันเลยทนบ่ได้
วิธีจะทำให้นางเอกร้องไห้ได้นะครับ ของเราก็จะใช้เป็นหัวหอมนะครับลองดูว่าจะร้องไห้จริงหรือเปล่า รู้สึกยังไงบ้างแสบตาไหม ต้นมาต่อยท้องหน่อย
ต่อยท้อง เราเด้อถือลูกหน่วยตาเขาเด้อ
เริ่มแล้ว
ให้มันมาให้มันคลอเลยแล้วค่อยกระพริบตาลง
แสบแล้วค่ะ
เฮ้ยร้องแล้ว ได้แล้วโฟกัสที่หน้าตา ร้องออกมาเอาเรายังไม่ร้องตอนนี้เนาะ
ร้องตอนโดนแฟนทิ้งอ่ะมันยังไงมันไปยังไงมันทำกับเรายังไง
เขาคิดถึง
คำพูดแบบว่า
วันนี้
แค่นี้ประมาณนี้วะแล้วก็ทิ้งกระเป๋าให้ ปกติเราร้องไห้ให้ผู้บ่าวยังไงล่ะคือ
ว่าในกล้องมันไม่ค่อยเห็นเลย
ไง
ในกล้องมันไม่ค่อย
กล้องมันขาวเลยไม่เห็น
ลองดู
ร้องเลยได้จังหวะถือมาซ้ายมือ ซ้ายมือโอเคนั่นแหละจังหวะร้อง เอ๊หันกลับมาค่อยๆหัน อย่าพึ่งนะเดินค่อยๆเดินมาวิ่งกอดเอว เอ๊หยุด คัด 3 2 1 action ค่อยๆเดิน ผ่านไปน้องอยู่ที่เดิม ล้มลงได้ไหม ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง ค่อยๆนั่งเลย เอามือแบบปิดตาขยี้ตา ร้องโอเคนั่นแหละ ร้องแจ๋วแจ๋ว
ข้างหลังเป็น
แจ๋ว คัด
ข้างหลังเป็น